สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในแรนดอมที่ว่ามีคนลืมคุณไม่ได้ ตัดคุณไม่ได้ ยังเฝ้าคิดถึงแต่คุณ หัวข้อแรนดอมวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ มีคนลืมคุณไม่ได้ ตัดคุณไม่ได้นะคะ ยังเฝ้าคิดถึงแต่คุณนะ ขอดูพลังงานของใครคนนั้นเลยค่ะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนทุกท่าน ทุกเพศ ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เช็คพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะ ขอดูพลังงานคู่กรณีของคุณเลยค่ะ อยากรู้บุคลิกลักษณะของใครคนนั้นนะคะ ชาว แอล จี บี ที คิว รับชมได้นะคะ ไม่จำกัดนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ขอดูพลังงานใครคนนั้นเลยค่ะ Wheel of Fortune พลังงานใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่เมเจอร์เลยนะ Ten of Wands โอ้ พลังงาน Ten of Wands นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ Five of Coins อืม Queen of Cups The Empress โอ้ พลังงานไพ่วันนี้ดู ค่อนข้างหลากหลายนะ เบื้องต้นนะคะ Two of Coins Eight of Cups อืม คนที่ยังลืมคุณไม่ได้นะ Nine of Cups อืม Seven of Coins ไม่ปิดเลยค่ะ The Hermit พลังงานของใครคนนั้นนะคะ หนึ่งเป็นชาวราศีกันได้นะคะ เป็นคนราศีกัน เป็นชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุน้ำ เป็นคนวันพฤหัส แล้วก็เป็นคนวันศุกร์ พลังงานของใครคนนั้นนะคะ คนที่ยังลืมคุณไม่ได้นะ ขึ้น Ten of Wands เอ่อ คนคนนี้นะ ถ้าไม่รับราชการนะคะ ก็น่าจะมีธุรกิจส่วนตัวระดับ เอ่อ ขนาดกลางขึ้นไปได้นะคะ มันขึ้น Ten of Wands นะ ค่อนข้างเป็นคนที่ต้องแบกรับนะคะ แบกรับทุกอย่างในชีวิตอะเป็นไปได้แม้กระทั่งว่าพลังงานของคนคนนี้มีครอบครัวแล้วนะผู้อ่านว่านะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า อืม ถ้าเป็นพลังงานคนโสดนะ มันมี Nine of Cups นะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานคนโสดที่ค่อนข้างต้องแบกรับความรับผิดชอบ ทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในสายงาน คือเหมือนเป็นคนมีภาระอะค่ะ พูดตรงๆเถอะ ก็คือแบบว่า งานก็หนัก ชีวิตส่วนตัวก็เหนื่อย ฟีลน่าจะประมาณนี้นะ ผู้อ่านว่า ยิ่งถ้าเป็นเคสพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าจะต้องรับผิดชอบ ค่าเลี้ยงดูอดีตสามี อดีตภรรยา หรือบุตรธิดาอะไรก็ว่าไปแล้วแต่กรณีนะ ผู้อ่านว่า พลังงานขึ้นเลขสิบ ผู้อ่านว่าน่าจะไม่โสดนะ พลังงานใครคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวอีกด้านหนึ่งนะ ผู้อ่านเพิ่งสังเกตเห็นหน้าไพ่นะคะ เด่นไปในด้านของคนทำเกี่ยวกับการเกษตรทุกรูปแบบได้หมดนะ ทำสวน ทำไร่ ทำฟาร์ม เอ่อ สวนผักออร์แกนิก ทำฟาร์มค้าส่งดอกไม้ หรือแม้กระทั่งทำ ทำธุรกิจแบบรับจัดสวนอะไรอย่างเงี้ย คือเกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรทุกอย่างค่ะ หรือว่าเปิดร้านค้าส่งพวก เอ่อ พืชผลทางการเกษตรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงาน The Empress นะ ค่อนข้างมีความรู้ ค่อนข้างเป็นคนที่บางเคสบางท่านนะคะ ทั้งแบกรับปัญหาภาระ แต่ก็มีความสุขสบายในชีวิตระดับหนึ่ง หรือไม่งั้นใครคนนี้นะ ก็เป็นพลังงานของคนที่มีผู้อุปถัมภ์นะคะ มีผู้อุปถัมภ์ หรือมีคนที่เกี่ยวข้องกับในชีวิต เป็นเพศหญิงที่ค่อนข้างมีฐานะ มีฐานะค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ support คนคนนี้ได้ พลังงานนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าน่าจะเป็น ถ้าคู่กรณีของคุณเป็นผู้ชาย ก็น่าจะเป็นพลังงานของคุณแม่ เป็นคุณแม่ที่แบบว่าคอย support ในทุกๆด้านให้กับลูกชายอะไรอย่างนี้ ถ้าในกรณีของคนที่เป็นม่ายหรือคนโสดนะคะ แต่ถ้าในกรณีของคนที่มีครอบครัวแล้ว คนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีภรรยาที่ค่อนข้างมีฐานะกว่า พูดตรงๆเลย เพราะว่าไพ่ The Empress คือไพ่ของผู้หญิง คือหมายถึงว่าถ้าถ้าคุณคนที่เข้ามาฟังเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย แล้วคู่กรณีของคุณเป็นเพศชายอย่างเงี้ย ก็ตามที่ผู้อ่านพูดไปเลย แต่ถึงคนที่เข้ามาฟังเป็นเพศชาย แล้วคู่กรณีของคุณเป็นเพศเป็นเพศชายก็ฟังได้นะคะ เพราะผู้อ่านบอกแล้วว่า random ชาว แอล จี บี ที คิว ก็ฟังได้ ก็คือพูดตามหน้าไพ่ว่า พลังงานของเพศหญิงที่คอย support คนคนนี้อยู่ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีฐานะ ขึ้น The Empress มีฐานะ ความรู้ดี การศึกษาดี ฐานะดีทุกอย่างคือเกิดมาแบบ perfect อะค่ะ ชีวิต หรือถึงไม่ perfect ตั้งแต่เกิด แต่ชีวิตของคนคนนี้ก็จะต้องแบบ มีมุมที่สุขสบายอะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะพูดตรงๆ แต่จะต้องเป็นเพศหญิงนะคะ ที่เข้ามา support พลังงานนะ อืม คนที่ยังลืมคุณไม่ได้ ผู้อ่านดูหน้าไพ่เนี่ย คนคนเนี้ย ค่อนข้างเป็นคนนิ่งๆนะคะ เพราะว่าขึ้นพลังงาน The Hermit นะ เป็นคนมีความรู้อ่ะ เป็นสายครูบาอาจารย์ นายแพทย์คุณหมอ เภสัชอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขึ้น The Hermit หรือไม่งั้นคนคนนี้ถ้าละทางโลกนะ คือเหมือนกับว่า ตัดทางโลกได้ก็ไปสายนักบวชได้เลยนะฤาษีพราหมณ์ นักบวชแม่ชีอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ พลังงาน The Hermit เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเป็นคน รักสงบรักสันโดษ แต่ไพ่มันอย่างที่บอกก็คือว่าพลังงานมันเป็น random มันมีพลังงานสายอาชีพหลากหลาย คนคนนี้สามารถทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับด้านอสังหาได้นะคะ เกี่ยวกับที่ดินอะทุกรูปแบบอะได้หมดเลยนะ จะเป็นนายหน้าค้าที่ดินหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่ อย่างที่บอกไปนะคะ เพราะมี Queen of Cup แล้วก็ Nine of Cup ค่อนข้างสุขสบายอะค่ะ ก็คือเอาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกันนะ พลังงานคนคนนี้นะคะ มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา Nine of Cup อะ เป็นคนสุขนิยมอะค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องเอาตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน พลังงานของสองเหรียญ บางเคสบางท่านน่ะ คนคนนี้ก็มีธุรกิจเกี่ยวข้องกับด้านการบัญชีได้นะคะ คือรับทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ย เปิด บริษัทรับทำบัญชีหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานของ Two of Coins นะคะ เป็นคนที่เลือกจากคุณไป มันมีพลังงานแปดถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่เลือกเดิน เดินออกจากชีวิตคุณ พูดง่ายๆ feel มันทิ้งคุณอะพูดง่ายๆนะคะ พลังงานนะ ไม่ว่าในอดีตพวกคุณจะมีประเด็นอะไรกันก็ช่างนะ แต่ไพ่มันโชว์ว่าเป็นคนที่ทิ้งคุณไป ก็คือเป็นคนที่หายไปจากชีวิตคุณอะ อยู่ดีๆก็หายไปเลยก็ได้นะคะ บางเคสบางท่านนะ แต่บางเคสบางท่านก็มีการพูดคุยกันก่อนจบก็ได้นะคะ พลังงานนะ ขึ้น Two of Wands พลังงานคนคนนี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติได้นะคะ หรือไม่งั้นก็ใครคนนี้ทำธุรกิจแต่ว่าจะต้องมีหุ้นส่วน หรือไม่งั้นก็มีแผนอยากจะเพิ่มธุรกิจอีก แต่มันเกี่ยวข้องกับด้านนำเข้าส่งออก พลังงานของ Two เอ่อ Two of Wands นะคะ ค่อนข้างสายอาชีพหลากหลายนะผู้อ่านดู ตอนนี้ค่อนข้างโหยหานะคะ เพราะว่ามีพลังงานของ Five of Coins ถ้าให้ตีเป็นด้านความรู้สึกก็ ยังรู้สึกถึงมันเป็น feel แบบอะไรอาวรณ์อะอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้ว พลังงานของ Five of Coins นะคะ ไม่อยู่กับปัจจุบันที่ตัวเองมีอะแต่รู้สึกถึงแต่คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ที่คือที่คือมันจบไปแล้ว ที่คือไม่มีกันและกันอยู่ณเวลานี้แล้วอะพลังงานของความรู้สึกโหยหา สิ่งเดิมๆ ที่มันสูญเสียไปแล้ว ตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ถึงจะดูแบบภายนอกดูคนคนนี้โอเคทุกอย่างนะ หน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคมหรือใดๆ ก็คือดูเป็นคนที่ชีวิตเพียบพร้อมแล้วอะค่ะ Wheel of Fortune อะแต่ในใจลึกๆมันมันไม่มีความสุขอะน่าจะเป็นที่แววตาของคนคนนี้นะ เวลาแบบ ยังไงคือแบบ จะต้องคนที่อยู่ใกล้ ใกล้ชิด แล้วก็คนที่รู้นิสัยใจคอจริงๆ มันถึงจะสัมผัสได้ว่าคนคนนี้มีความเศร้าอยู่ในใจลึกๆ ซึ่งมันจะส่งออกมาทางแววตา ผู้อ่านรู้สึกอย่างนั้นนะ พลังงานหน้าไพ่มันสื่อนะคะ เป็นคนที่เลือกที่จะหันหลังให้คุณนะคะ เดินจากคุณไปแบบ แบบยังไงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะ feel น่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะมีพลังงานแปดถ้วยนะ ตอนนี้ค่อนข้างนิ่งนะคะ ที่ต้องนิ่งเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ เหมือนเหมือนขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้ แค่เรื่องงานนี้ก็ปวดหัวแล้ว ขึ้นสิบไม้นะ คนคนนี้ช่วงนี้น่าจะน่าจะมีปัญหาเรื่องงานนะผู้อ่านว่า ก็เลยต้องนิ่ง ถามว่าอยากพูดคุยกับคุณไหม ก็อยากติดต่อคุณนะ มีพลังงานของ Two of Wands มันเป็นมันเป็น infinity อะค่ะ มันคือมัน มันยังรู้สึกถึงอ่ะ คุณเป็นคนที่ดีต่อใจอ่ะ พูดใช้คำนี้ดีกว่า มันมีพลังงาน Queen of Cup นะ คุณน่าจะเป็นคนที่ดีต่อใจของของคนคนนี้มากที่สุด ถึงแม้ปัจจุบันคนคนนี้จะมีคนใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังลืมคุณไม่ได้นะบอกเลย ขึ้นชัดนะ พลังงานของ Two of Coins กับ Queen of Cup แต่เลือกที่จะนิ่งไม่ action ไปโฟกัสเรื่องงาน มันขึ้น Seven of Coins คนนี้คนคนคนนี้ไปเลือกเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก คือพยายามทำตัวไม่ให้ว่างอะ่ะ เพราะถ้าว่างแล้วเหมือน feel แบบ จะรู้สึกโหยหาคุณ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบถ้าว่างแล้วจะนึกถึงแต่เรื่องคุณขึ้นมา ก็เลยเลือกที่จะไปโหมงานหนักทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าว่างจริงๆก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆ บางเคสบางท่านก็นั่งสมาธิไปเลยก็ได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นนะคะ นั่งสมาธิไปเลยทำจิตใจให้สงบอยู่บนหลักความเป็นจริงของชีวิต feel น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอดูพลังงานคุณต่อเลยค่ะ คุณพระ คุณขึ้น Justice คุณเป็นชาวราศีตุลได้นะคะ โอ้โห ฝั่งนู้นมี Five of Wands คุณมี Five of Cups ว่า โอ้โห ชัดเจนมาก คุณเป็นชาวธาตุน้ำนะ ตองห้าค่ะวันนี้ อืม Five of Swords อีก โอ้ พวกคุณทะเลาะกันจริงๆด้วย ทะเลาะกันขัดแย้งกัน คุณก็ยังรู้สึกดีต่อใครคนนี้นะ หรือไม่งั้นช่วงนี้คุณมีคนที่อ่อนกว่าเข้ามาขายขนมจีบให้หรือเปล่าคะ โอ้ คุณพระ ปิดด้วย Two of Cups ใครคนนั้นมี Two of Coins คุณมี Two of Cups ให้พวกคุณลิงก์กันอีกแล้วอะพวกคุณยังรู้สึกถึงกันน่ะ บางเคสบางท่านนะคะ คุณทำสายอาชีพนะ เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมาย กฎหมายทุกประเภทได้หมดเลยนะ คุณเป็นได้หมดเลยนะ เกี่ยวกับกฎหมาย หรือแม้กระทั่งคุณจะเป็นวิศวกรทหารตำรวจอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นคุณก็ทั้งทำงานประจำแล้วก็มีอาชีพอิสระเสริมขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานของคุณนะ คุณก็ค่อนข้างเศร้านะ ขึ้นทั้ง Five of Cups Five of Swords คุณกับใครคนนี้มีประเด็นกัน ไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกัน พลังงานนะ แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของแปดแปดถ้วย คนคนนี้ก็เลยเหมือนเหมือนพวกคุณมีเรื่องขัดใจกันหรือผิดใจกันล่ะ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็เขาเขาหรือเธอก็เลือกที่จะหันหลัง เดินออกไปจากชีวิตคุณดื้อๆเลยอย่างนี้หรือหรือแม้กระทั่งเป็นคุณเดินออกมาก็ได้ แต่พลังงานของคุณมันขึ้นว่าคุณอะมี Five of Five of Swords อาจจะเป็นคุณที่เปิดประเด็นหรือไม่งั้นถ้าไพ่เป็น vice versa ก็เป็นใครคนนั้นที่เปิดประเด็นก็เป็นไปได้นะคะก็คือเป็นพลังงานของความขัดแย้งอะ ขัดแย้งนะคุณเป็นคนละเอียดนะ คุณเป็นคนรักความถูกต้องละเอียด พลังงานของคุณนะคุณจะเลือกทำในสิ่งที่ความถูกต้องมาก่อนเสมอ ถึงมันจะขัดใจคุณก็ช่างนะแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกความถูกต้องพลังงาน justice นะคะดูตามหน้าไพ่เลยนะ ชี้นิ้ว ชี้นิ้วมือซ้ายแบบ เด็ดขาดคุณเป็นคนเด็ดขาดอะ ถ้าเลือกที่จะตัดก็คือตัด พลังงานของคุณนะคะแต่ลึกๆคุณก็ยังรู้สึกดีนะหรือไม่งั้นบางเคสบางท่านช่วงนี้นะคะอาจจะมีพลังงานของคนที่อ่อนกว่าคุณ เข้ามาอยากผูกสัมพันธไมตรีกับคุณก็เป็นไปได้นะมีพลังงานของ Page of Cups หรือไม่งั้นก็ถ้าในกรณีของคนที่ตัดจบกับคนเก่ามาแล้วพวกคุณเคยเป็นครอบครัวกัน ถ้ามีประเด็นเรื่องลูกอะ่ะ เหมือนคุณเลือกที่จะเอาลูกมาไว้กับคุณก็เป็นไปได้นะคะพลังงาน Page of Cups นะคะหมายถึงคนที่ เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดมาฟังก็ไม่เป็นไรนะคะฟังเล่นๆได้นะถ้าไม่ตรงกับชีวิตคุณนะคะ แต่ลึกๆคุณก็ยังรู้สึกดีอยู่นะ รู้สึกดีกับคนในอดีตอ่ะคนที่คุณมีประเด็นอ่ะเพราะใบปิดคุณเป็นสองถ้วยอ่ะ ต้องอ่านนะคะอ่านตามหน้าไพ่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ มีคนลืมคุณไม่ได้ตัดคุณไม่ได้เฝ้าคิดถึงแต่คุณคนเก่าของคุณนะคะคนที่คุณมีประเด็นด้วยอ่ะ คนที่คุณเคยมีประเด็นด้วยอ่ะ พลังงานคุณขึ้น Justice ผู้อ่านว่าถ้าในกรณีของคนที่ ในอดีตเคยเป็นครอบครัวกัน พวกคุณก็เคลียร์กันถึงขั้นแบบว่า เอ่อ จบกันแบบว่า หย่ากันเรียบร้อยอะพลังงาน Justice นะคะ แล้วคุณก็เลือกที่จะมาทุ่มเทให้กับ ตัวเองแล้วก็ลูกเป็นหลักพลังงานของคุณนะแต่คุณก็ยังรู้สึก รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้นะแต่คุณเลือกที่จะไม่ ไม่กลับไปใช้ชีวิตคู่ แบบเดิมแบบในอดีตแบบที่ผ่านมาไม่ว่าพวกคุณจะจบกันเพราะอะไรก็ช่างนะ ประเด็นนะคะแต่ว่าตอนนี้คือคุณเลือกที่จะ คุณเลือกความถูกต้องอ่ะผู้อ่านว่าน่าจะเป็นพลังงานรักซ้อนนะ หรือไม่งั้นก็ มีคนมาซ้อนพวกคุณ แล้วเหมือนคุณรับไม่ได้ คุณก็เลยเลือกที่จะอ่าโอเค ออกมาแล้วก็เคลียร์กันให้จบแบบเป็นทางการไปเลยถ้าในกรณีของคนที่จดทะเบียนนะคะก็คือหย่ากันให้เสร็จสรรพ แล้วคุณเลือกที่จะมา รับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็ลูกโฟกัสที่ชีวิตลูกกับตัวเองเป็นหลัก แต่ลึกๆในใจคุณก็ยังมีคนคนนี้นะมีทั้งห้าถ้วยห้าดาบ ก็ยังรู้สึกถึงฝั่งนู้นก็เหมือนกันแต่ไม่ action เหมือนต่างคนต่างมีอีโก้ค่ะ คุณก็มีฟอร์มใครคนนั้นก็มีฟอร์ม feel น่าจะประมาณนี้นะ พวกคุณน่าจะมีบุคลิกหรือนิสัย ใดๆก็ตามที่ค่อนข้างคล้ายหรือเหมือนกัน คุณกับคู่กรณีคุณนะ คือต่างคนต่างคิดถึงกันอะ แต่ไม่ action ไป action เรื่องงาน เอาเวลาที่แบบพอ feel แบบเหมือนจิตจะหลุดนึกถึงอีกฝ่ายก็แบบ หานู่นหานี่มาทำอะไรเงี้ย ไป active เรื่องงานอะคุณก็เป็นคนคนนั้นก็เป็น พลังงานพวกคุณคล้ายๆกันนะคะ ขอดูพลังงานข้อความต่อเลยค่ะ ข้อความอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ หรือข้อความที่ฝั่งนู้นอยากจะส่งมาถึงคุณ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ขอพลังงานน้องคิวปิดเลยค่ะ อืม สองรอบแล้วป่วนขอเปิดเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดเลยนะ ไพ่ใบนี้น่าจะอยากออกนะ ฉันอาจจะอยู่ไกลแต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน ชัดเจน พลังงานคนเก่าๆ ส่งข้อความมาบอก คนที่คุณจบไปแล้วอะ คุณกับใครคนนี้อยู่ไกลกัน มีระยะทาง คุณไม่ใช่ตัวเลือกนะ คุณคือคนสำคัญของฉัน อืม ถ้าในกรอืม มัน มันไปลิงก์กับประเด็นที่ผู้อ่านบอกว่าพวกคุณน่าจะมีกรณีมือที่สาม มีคนมาซ้อนคุณ มีคนมาซ้อนคุณหรือคุณไปซ้อนใคร แต่ฝ่ายนู้นก็ ส่งข้อความมาบอกแล้วว่าคุณไม่ใช่ตัวเลือก อย่างที่ไพ่ขึ้นมาเลยนะคะ หยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้ว พวกคุณยังรู้สึกถึงการอย่างที่ผู้อ่านบอก ไพ่มันลิงก์กันอะคุณมีสองถ้วยทางนู้นมีสองเหรียญอะ ยังรู้สึกถึงกันนะคะ ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณ อืม ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะ ว่ายังต้องการคุณนะคะ อยากให้คุณอยู่ในชีวิตนะ บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ ผู้อ่านว่าพลังงานไพ่ใบนี้เป็นได้ทั้งคุณและใครคนนั้นนะ ต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะโฟกัสชีวิตตัวเองเป็นหลัก โฟกัสที่ชีวิตตัวเองเป็นหลัก ถ้าในตอนนี้กรณีคุณเป็นคนโสดนะ ไพ่ใบนี้ก็คือของคุณ แต่ถ้าในกรณีของฝ่ายตรงข้ามยังไม่มีใครนะ ก็คือว่าเขาก็แบบเป็นของเขาได้เหมือนกัน ไพ่สามารถเป็น vice versa ก็คือว่าเป็นได้ทั้งพลังงานของคุณแล้วก็คู่กรณี ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง เหมือนรอการติดต่อนะ ต่างฝ่ายต่างรอการติดต่อหรือเปล่าคะ เขารอคุณติดต่อ คุณก็รอเขาติดต่อเป็นไปได้นะ คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ไหวอีกแล้ว ก็เครียดอะค่ะ พลังงานเลขห้าขึ้นถึงสามใบอะ ทั้งคุณทั้งใครคนนั้นอะคุณน่าจะเครียดมากกว่านะ เพราะคุณมีห้าสองใบเลยนะคะ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ ฝั่งนู้นยังเฝ้ารอนะผู้อ่านว่า ยังคงเฝ้ารอนะคะ หรือไม่งั้นก็ต่างฝ่ายต่างยังเฝ้ารอให้อีกฝ่ายเข้ามาง้ออะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลย น่าจะมีการเซฟรูปของกันและกันเก็บไว้นะคะ คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก ในบางกรณีที่ เอ่อ มีคนเข้ามาหาแล้วคุณไม่สามารถให้สถานะคู่รักหรือคนรักได้ คุณให้ได้แค่เพื่อน ใครคนนั้นก็ฝากมาบอกว่า เขาไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคุณได้ เพราะเขาคิดกับคุณมากเกินกว่าที่จะเป็นเพื่อน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงแล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ